การเดินทางสแกนดิเนเวียวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง หก พฤษภาคมนะคะ เราไปกันทั้งหมด สี่ ประเทศนะคะ ได้แก่เดนมาร์ก นอร์เวย์ สวีเดน แล้วก็ฟินแลนด์ เที่ยวชมรูปปั้นนางเงือกน้อย The Little Mermaid ตั้งอยู่บริเวณท่าเรือริมอ่าวโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กค่ะ พระราชวังอมาเรียนบอร์ก หรือพระราชวังฤดูหนาวของราชวงศ์เดนมาร์กนะคะ เป็นที่ตั้งของพระบรมรูปทรงม้าที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดแห่งหนึ่งในโลกค่ะ ย่านนูฮาวนะคะ เป็นท่าเรือเก่าที่มีอาคารที่มีสีสันสวยงามค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็ได้ขึ้นเรือสำราญขนาดใหญ่ ดี เอฟ ดี เอส นะคะ ซึ่งภายในเรือก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ เช่น ภัตตาคาร บาร์ ไนท์คลับ แล้วก็เพลิดเพลินกับการเลือกชมสินค้าปลอดภาษี ซึ่งเรือนะคะก็กำลังเดินทางสู่ทะเลเหนือเพื่อไปประเทศนอร์เวย์ค่ะ เมื่อเดินทางถึงกรุงออสโลเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์นะคะ ก็ได้เข้าชมลานกระโดดสกีโฮเมนคอเลนค่ะ ชมสวนประติมากรรมวิกแลนด์นะคะ จะตื่นตาในผลงานของประติมากรเอกชาวนอร์เวย์ชื่อกุสตาฟวิกเกเลนที่ใช้เวลา สี่สิบ ปีในการแกะต่อไปนะคะเป็นการเดินทางด้วยรถบัสค่ะ เพื่อเข้าสู่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนค่ะ อันนี้คือภาพบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวของสวีเดนนะคะ เดินทางสู่ท่าเรือเพื่อเดินทางเปลี่ยนบรรยากาศโดยเรือสำราญขนาดมหึมาซินเลียนไลน์นะคะ ซึ่งเป็นเรือสมุทรขนาดใหญ่ที่สุดของสแกนดิเนเวียค่ะ เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่กรุงเฮลซิงกิของฟินแลนด์นะคะ อันนี้คือภาพบรรยากาศการขึ้นเรือค่ะ ภาพบรรยากาศภายในเรือนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ เปรียบเสมือนห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเลยค่ะ เมื่อเดินทางถึงประเทศฟินแลนด์นะคะ เราก็ได้เที่ยวสถานที่เที่ยวต่างๆมากมายนะคะ และได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกๆคนค่ะ การได้ไปทัศนศึกษาครั้งนี้นะคะ ก็ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ต่างๆ ให้กับลูกทัวร์นะคะ เพราะวัฒนธรรมที่แตกต่างทำให้ตลอด แปด วันระหว่างการท่องเที่ยว ก็ได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นั่น ทั้งการกิน การอยู่ ทำให้เข้าใจว่าทำไมกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวีย ถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสิบประเทศ ที่ประชากรมีความสุขที่สุดในโลก เพราะรายได้เสรีภาพในการใช้ชีวิต การสนับสนุนทางสังคม และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำให้เขาอยู่กันได้อย่างสงบ และการไปเที่ยวแต่ละครั้งแน่นอนว่าจะต้องมีอุปสรรคเกิดขึ้น เช่น ปัญหาทางสุขภาพ สภาพอากาศที่แปรปรวน การสื่อสาร แต่สมาชิกแต่ละคนก็ช่วยกันดูแลกันและกัน มีเวลาในการพูดคุยกันมากขึ้น เป็นการสร้างความสัมพันธ์แบบพี่น้องเพื่อนสนิทที่สนิทกันมากขึ้นค่ะ ถือว่าการไปในครั้งนี้สร้างความประทับใจมากเลยค่ะ หวังว่าเราจะได้ไปเที่ยวกันในทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ